วันนี้ซาร่าขอเอาใจสายจิ๋วที่ชอบกระเป๋าไซส์มินิถือง่ายถ่ายรูปสวยกันบ้างดีกว่า ซึ่งวันนี้นะคะซาร่าเอามาให้ดูถึงสองใบเด็ดด้วยกัน จะมีแบรนด์ไหนบ้างรุ่นไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ ขอเปิดด้วยรุ่นสุดฮิตรุ่นนี้เลย Celine Mini Eva Tan นั่นเองค่ะซาร่าว่าใครที่เป็นสายวินเทจชอบความวินเทจเนี่ยใบนี้เหมาะมากเลยนะทุกคน สีเหลืองตะโกนแบบนี้ จี จี ตะโกนแบบนี้จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยนอกจาก Gucci Super Mini Maman Yellow นั่นเองซาร่าว่านะรุ่นนี้เนี่ยใครที่เป็นสายแฟชั่นชอบการแต่งตัวนะเหมาะมากๆเลยค่ะ
Bagnifique Brandname.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซาร่าและ bagnifique Brandname อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ซาร่าขอเอาใจสายจิ๋วที่ชอบกระเป๋าไซส์มินิถือง่ายถ่ายรูปสวยกันบ้างดีกว่า ซึ่งวันนี้นะคะซาร่าเอามาให้ดูถึงสองใบเด็ดด้วยกัน จะมีแบรนด์ไหนบ้างรุ่นไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ ขอเปิดด้วยรุ่นสุดฮิตรุ่นนี้เลยนะคะ ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้เลยอย่าง Celine Mini Eva Tan นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะเขามีการพิมพ์ลาย monogram ของทางแบรนด์แบบนี้นะคะ ซึ่งมีด้วยกันถึงสองสีเลยนะคะ นั่นก็คือสี tan เป็นสีน้ำตาลนะคะ และอีกหนึ่งสี white tan นั่นเองค่ะ ตัวกระเป๋าของสี white tan นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าใบสีขาว และตัดขอบด้วยสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ แต่วันนี้นะคะที่ซาร่าถืออยู่นี้นะคะ ทุกคนก็คือสี tan นั่นเอง มีความสวยวินเทจมากๆเลยค่ะ วัสดุของหนังใบนี้นะคะ เป็น canvas อะไหล่สีทองนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วนะต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งหนังก็คือหนัง calfskin อีกด้วยนะ เราสามารถเลือกตามความชอบของเราได้เลย ด้วยความที่น้องใบนี้นะคะ เป็นหนัง canvas ดังนั้นเรื่องความทนทานเต็มร้อยแน่นอน สามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่าแน่นอนค่ะ เรามาดูบริเวณภายนอกก่อนเลยนะคะ นี่เลยด้านข้างทุกคนเห็นไหมคะ มันจะมีขอบหนังรอบๆแบบนี้นะคะ ซึ่งต่างจาก Celine Eva ไซส์ปกติที่จะไม่มีขอบหนังแบบนี้นะคะ และอีกหนึ่งสิ่งนี่เลยตรงนี้นะคะ จะมีสลักคำว่า Celine Paris อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าจุดนี้นะคะ เป็นการเพิ่มกิมมิคให้กระเป๋าใบนี้เนี่ยดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูในส่วนของสายกันบ้างนี่สายนะสามารถปรับได้ถึงสามระดับเลยทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะเราสามารถจะสะพายขึ้นบ่าก็ได้นะคะ หรือว่าถือแบบนี้ก็ได้หรือจะคล้องแขนก็ได้เช่นกัน บริเวณข้างในของใบนี้นะคะ เปิดออกมานี่เลยก็จะเจอช่องกว้างแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเราสามารถใส่ได้เป็นลิปสติก กุญแจบ้านกุญแจรถ card holder ก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับใบนี้นะคะ Celine Mini Eva Bag ซาร่าว่าใครที่เป็นสายวินเทจชอบความวินเทจเนี่ยใบนี้เหมาะมากเลยนะทุกคน โดยเฉพาะเวลานี้แบรนด์ Celine เนี่ยกำลังมาแรงมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะใบมินิใบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วค่ะ ขอข้ามจากสายวินเทจมาสาย Colorful Fashion จ๋ากันบ้างนะคะ สีเหลืองตะโกนแบบนี้ จี จี ตะโกนแบบนี้จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยนอกจาก Gucci Super Mini Maman Yellow นั่นเอง วันนี้ซาร่าก็เลยจะขอหยิบไซส์ Super Mini มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ เริ่มจากลักษณะภายนอกก่อนเลยนะคะ ใบนี้น้องเป็นหนัง Metal Lacy หรือหนังลูกวัวนั่นเองนะคะ จะมีการเย็บให้เกิดลายที่นูนขึ้นมาแบบนี้เพื่อเพิ่มความสวยงามนั่นเองค่ะ และมีการทำลายเชฟลอนค่ะ ในส่วนของอะไหล่นะคะ ก็จะเป็นอะไหล่สีเงินนี่เลย Double G ด้านหน้าก็จะเป็นอะไหล่สีเงินแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของสายทุกคน ใบนี้นะจะค่อนข้างมีสายที่ยาวเลย ดังนั้นไม่ว่าเราเนี่ยจะเป็นสาวไซส์ไหนก็สามารถหยิบมาสะพายได้อย่างแน่นอนค่ะ และในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่เลยก็จะเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ ที่เป็น signature ของรุ่นมามองอยู่แล้วค่ะ เรามาดูกันที่ด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ ตอนเปิดก็นี่เลย กระดุมจะเป็นกระดุมแป๊กแบบนี้นะคะ และในส่วนของด้านในพอเปิดออกมาก็จะเจอช่องกว้างๆแบบนี้เลย ซึ่งช่องนี้นะข้างในบุด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์นะ ถึงจะมีแค่ช่องเดียวแต่บอกเลยว่าสามารถใส่ของได้ค่อนข้างครบเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์นะคะ ลิปสติกกุญแจรถกุญแจบ้านนะ เรียกได้ว่าใส่ได้ค่อนข้างครบเลยซาร่าว่านะรุ่นนี้เนี่ยใครที่เป็นสายแฟชั่นชอบการแต่งตัวนะ รุ่นนี้เนี่ยถือว่าเหมาะมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจสาวกน้องใบจิ๋วกันไหมเอ่ย ถ้าหากใครนะมีใบไหนที่ชอบหรือใครมีใบไหนอยู่ในใจอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับซาร่าได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือถ้าหากใครนะคะต้องการให้ซาร่ามาเทียบใบไหนรุ่นไหนแบรนด์ไหนให้ได้ดูกันอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกซาร่าด้านล่างนี้ได้เช่นกัน และก่อนจากไปในวันนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยซาร่าขอกำลังใจให้ซาร่าคนละหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับแบรนด์เนมนะคะสำหรับวันนี้ซาร่าขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย